อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือ ความสุขเล็กๆก็คือความสุข โดยวิน เลียววาริณ ตอนที่ สิบสี่ สองระบบ วิชาออกแบบก่อสร้างในบ้านเราใช้หน่วยเซนติเมตรกับเมตร เรียกว่าระบบเมตริก หน่วยเป็นร้อย ทางฝั่งอเมริกาใช้ระบบ อิมพีเรียล หน่วยเป็นนิ้วกับฟุต ระบบ อิมพีเรียล เริ่มที่อังกฤษ บางทีจึงเรียกว่า British Imperial ใช้ในประเทศอาณานิคมทั้งหมดของอังกฤษ แต่ต่อมาก็เปลี่ยนไปใช้ระบบเมตริก ยกเว้นบางประเทศที่ใช้จนติดแล้ว บางประเทศก็ใช้ทั้งสองระบบคละกัน เช่นใช้หน่วยระยะทางเป็นเมตริก แต่หน่วยน้ำหนักเป็น อิมพีเรียล คือปอนด์ บางประเทศการก่อสร้างใช้เมตริก ระยะทางกลับเป็นไมล์ บ้านเราใช้ระบบเมตริกแทบทั้งหมด แต่เวลาจะซื้อตะปูหรือท่อน้ำ ก็ยังต้องสั่งเป็นนิ้ว เช่น ขอท่อประปาหนึ่งนิ้ว ยาวสี่เมตร ผมทำงานด้วยระบบเมตริกมาตลอด จนเมื่อไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา เจอระบบ อิมพีเรียล เข้าก็แทบหงายหลัง สมองปรับตัวแทบไม่ทัน สมัยเรียนสถาปัตย์ อาจารย์ฝึกนิสิตให้มองขนาดห้องให้ออก เช่น สามเมตรกว้างแค่นี้ ห้าเมตรยาวแค่นั้น เพื่อที่เวลาออกแบบจะนึกภาพออกทันที แต่เมื่อได้ยินว่าห้องกว้าง แปด ฟุต ก็นึกไม่ออกว่ามันกว้างแค่ไหน ต้องแปลงกลับมาเป็นเมตรก่อนจึงจะเห็นภาพ บางทีโลกเรายุ่งๆ เพราะใช้ระบบต่างๆมากเกินไป สมัยที่ไปทำงานต่างประเทศ การพูดภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติเป็นไปอย่างทุลักทุเล ผมพูดภาษาอังกฤษโดยแปลจากไทยเป็นอังกฤษในใจก่อนเสมอ การพูดโดยต้องใช้สองระบบพร้อมกันนี้เหนื่อยเอาการทีเดียว ในที่สุดผมก็ตัดสินใจฝึกใช้ระบบเดียวโดยคิดเป็นภาษาอังกฤษโดยตรง แรกๆก็ยากและไม่ชิน แต่ผ่านไปสักระยะอาการก็ดีขึ้น ในที่สุดก็ไม่ต้องแปลกลับไปกลับมาในใจอีกต่อไป พูดไทยโดยคิดไทย พูดอังกฤษโดยคิดอังกฤษ ชีวิตก็เหมือนกัน เราใช้สองระบบเสมอ บ่อยครั้งเราไม่อาจสื่อสารกับคนที่เรารักได้ตรงๆ ต้องแปลกลับไปกลับมา อาจเพราะกลัวทำร้ายจิตใจอีกฝ่าย พูดรักษาน้ำใจเขา แต่มันทำร้ายจิตใจเรา ควรฝึกให้พูดด้วยระบบเดียว ระบบเปิดหัวใจ มีอะไรก็คุยกัน เคลียร์กันได้ ไม่ค้างคาใจ ไม่เก็บไว้ เวลาบอกว่าไม่เป็นไร ก็ควรหมายความตามที่พูด ไม่เช่นนั้นชีวิตจะเหนื่อยและไม่มีความสุข ในการออกแบบก่อสร้าง ใช้สองระบบยังพอได้ แต่ในเรื่องหัวใจใช้ระบบเดียวง่ายกว่า เรื่องพิเศษ In my element คนที่ไม่มีความสุขในการทำงานก็เหมือนปลาผิดน้ำ อยู่ผิดที่ ผิดงาน ผิดบรรยากาศ ราวกับปลาน้ำจืดถูกปล่อยในน้ำกร่อย หรือปลาน้ำกร่อยถูกปล่อยในน้ำทะเล บางคนมีอาการหนักกว่านั้น ทำงานเหมือนปลาถูกจับไปปล่อยบนบก หายใจพะงาบพะงาบรอความตาย ถ้ามีอาการอย่างนี้ก็ควรคิดเปลี่ยนอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงาน สายงาน หรือนิสัยของตัวเอง เป้าหมายคือทำงานที่ตัวเองชอบ เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นปลาได้น้ำอีกครั้ง อาการปลาได้น้ำนี้ในภาษาอังกฤษเรียกว่า in one's element หรือ in my element เป็นสำนวน หมายถึงการอยู่ในพื้นที่ที่คุณเป็นตัวของตัวเองหรือถนัด หรือชอบ หรือคุณสามารถคุมสถานการณ์ เช่น การทำงานในพื้นที่ที่คุ้นเคย บ้านเกิด หรือในสายสาขาที่ถนัด หรือชอบ หรือพบปะคนประเภทเดียวกัน นิสัยคล้ายกัน ก็ต้องเปิดโลกกว้าง ค้นหาทดลอง จนเจอ Goldilocks Zone ของตัวเอง สายงานในโลกมีมากมาย เราสามารถเลือกได้เสมอ ถ้าไม่รู้ก็เรียน ถ้ารู้ไม่พอก็เรียนเพิ่ม อย่ารอจนหายใจพะงาบพะงาบค่อยคิดแก้ไข เพราะปลาอยู่บนบกได้ไม่นานก็ตาย หมายเหตุ คำว่า Goldilocks Zone โดยทั่วไปหมายถึงโซนที่ห่างจากดวงอาทิตย์พอเหมาะ ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ได้ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์